สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 26 เดือน 11 ปี 2024 ครับ พบกับผมริวอชิรกร นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index ครับปรับลดลงนะครับลบ 5.06 จุด ลบ 0.35% ปิดที่ระดับ 1,438.25 จุด มูลค่าการซื้อขายครับเบาบางนะครับ 3.6 หมื่นล้านบาท โดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี 320 บริษัท หุ้นที่ปรับขึ้นมี 168 บริษัทครับ คราวนี้มาดู sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับ คือกลุ่มพลังงานครับ GULF ปตท ปตทสผ ส่วน sector ที่ปรับขึ้นพยุงดัชนีครับ คือกลุ่มชิ้นส่วนครับ Delta HANA คราวนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นครับ กลุ่มแรกนะครับ Delta เนี่ยบวกไป 4.1% ครับ HANA บวก 2.7% โดยมีจิตวิทยาบวกครับ 2 ประเด็น 1 นะครับ กระทรวงพาณิชย์รายงานยอดส่งออกเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ส่วนประกอบเดือนตุลาคมเร่งตัวขึ้น 77.5% year on year มากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 10 เดือนแรกกว่าเท่าตัว โดยมกราคมถึงตุลาคมนะครับโต 37.1% ประเด็นที่ 2 ครับ US Bond Yield นะครับ 2 และ 10 ปีเริ่มชะลอตัวเป็นจิตวิทยาบวกต่อหุ้นกลุ่มเทคหรือว่าหุ้น Growth Stock กันเองครับผม กลุ่มต่อมาครับ BTS นะครับวันนี้บวกไป 2.9% ครับ โดย BTS นะครับมีจิตวิทยาบวกจากข่าวสภากทม ไฟเขียวจ่ายหนี้ให้ BTS ก้อนแรกประมาณ 1.4 หมื่นล้านบาท หนุน cash flow เพิ่มนะครับและช่วยลดภาระหนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนะครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นให้เก็งกำไรจากนโยบายเก็บค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายนะครับเป็นบวกต่อ BTS โดยตรงสายสีเขียวเนี่ยเหลือสัญญาสัมปทานนะครับไม่นานนะครับขายออกคุ้มค่ากว่าหากเทียบกับ BEM ส่วนสายสีเหลืองชมพูปัจจุบันขาดทุนนะครับหากขายออกจะช่วยลดขาดทุนให้กับ BTS ครับผม ต่อมาครับ STA ครับบวก 1.1% STGT บวก 4.6% โดยตอบรับรายงานนะครับยอดส่งออกยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางเดือนตุลาคม เพิ่มขึ้น 32.6% year on year และ 27.2% year on year เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 12 ติดต่อกัน คาดหนุนยอดขายและผลกำไรของ STA และ STGT ปรับขึ้นต่อเนื่องใน Q4 ปี 2024 ครับ ต่อมาครับ Tasco ครับบวก 3.2% โดยมีจิตวิทยาบวกจากราคาน้ำมันดิบปรับลง นักลงทุนครับคาดหวังต้นทุนผลิตยางมะตอยลดลงตาม เนื่องจากน้ำมันดิบเนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะครับหรือวัตถุดิบหลักของโรงกลั่นยางมะตอยหนุน gross profit margin เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามครับมองเป็นประเด็นเก็งกำไรในระยะสั้นเท่านั้นครับ สุดท้ายครับ Jazz ครับบวก 0.9% Mono บวก 22% โดยนักลงทุนครับมีความคาดหวังเชิงบวกหลัง The Football Association Premier League Limited นะครับได้ลงนามยืนยันอย่างเป็นทางการแจ้งว่า Jazz เนี่ยได้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการถ่ายทอดสดภาพและเสียงนะครับของ EPL และ FA ครับเป็นเวลา 6 ปี 6 ฤดูกาลใน 3 ประเทศครับไทย กัมพูชา และลาว โดยวันนี้ครับทีมกลยุทธ์ของเราเนี่ยได้คอมเมนต์นะครับและแนะนำเก็งกำไร Jazz และ Mono สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ